แววตาเธอเศร้า ปวดร้าวในทรวงใช่ไหม น้ำตาเธอไหล อาบนองสองแก้มหลั่งริน เนื้อตัวก็สั่น หวั่นไหวในทรวงถวิล ใครเล่าทำโฉมยุพิน ไม่เป็นอันกินอันนอน พี่อยากจะปลอบสามวัยให้คลายหมองหม่น ลืมความทุกข์ทน ที่คอยเฝ้าตามหลอกหลอน อยากให้เธอสุข ลืมความหลังอย่าไปอาวรณ์ ที่มันจะคอยบั่นทอน กัดกร่อนในดวงฤดี ดูเธอซึมเศร้า เงียบเหงาไม่เหมือนคนเดิม ที่คอยแต่งเติมความสุขอยู่ทุกนาที เคยมีรอยยิ้ม กลับแปรเปลี่ยนไปวันนี้ สีหน้าไร้ความใยดี คอยหลบลี้หนีหน้าเสมอ รู้ไหมใจพี่ คนนี้ยังคอยห่วงใย อยากอยู่เคียงใกล้ ช่วยซับน้ำตาให้เธอ อยากแบ่งความทุกข์ ที่ฝังอยู่ในใจเธอ แต่ใจไม่กล้าเสนอ กลัวเธอไม่พิจารณา